คุณรู้หรือไม่ กัมพูชายิงใส่บ้านชาวบ้านไทยผิดกฎหมายไหม กัมพูชายิงอาวุธใส่บ้านชาวบ้านไทยทำให้มีคนเจ็บเสียชีวิตแบบนี้ผิดกฎหมายหากกัมพูชาจงใจยิงอาวุธเข้าใส่พื้นที่พลเรือนโดยรู้ว่าไม่ใช่เป้าหมายทางทหารเช่นบ้านเรือน โรงเรียน วัด ถือว่าผิดหลักมนุษยธรรมสากลทันที ตามอนุสัญญาเจนีวาและกฎของกฎหมายสงคราม แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายรบกันในพื้นที่ชายแดนและพลเรือนได้รับผลกระทบโดยไม่ได้ตั้งใจแบบนี้จะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าใครผิด การจะกล่าวหาว่าอีกฝ่ายผิดกฎหมาย ไม่ได้เกิดขึ้นแค่จากคำพูดต้องมีหลักฐานเช่นภาพถ่ายดาวเทียม วิดีโอเหตุการณ์ รายงานแพทย์หรือทหาร พยานพลเรือน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ไว้ไม่ใช่ว่ามีสงครามแล้วทำอะไรก็ได้ เพราะในสงครามก็มีกฎหมายที่ห้ามทำร้ายคนบริสุทธิ์ สรุปถ้ากัมพูชายิงใส่บ้านชาวบ้านไทยโดยเจตนาหรือวางกับระเบิดแบบไม่สนใจความปลอดภัยของประชาชน ถือว่าผิดกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้เข้าใจกฎหมายง่ายๆใช้ได้จริงกับกฎหมายชาวบ้านฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเช่นนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ